ไม่งั้นนางจะไม่ออกมาอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่ใส่แป้ง ขานางจะหลุดนะคะ จะไม่ออกมาเป็นตัวแบบเนี้ยเนาะจากนั้นก็เข้าตู้เย็นนิดนึงนะคะสัก10-20 นาที แล้วก็ออกมาทอด กลับครั้งเดียวนะคะ อย่ากลับแล้วกลับอีกนะคะ เดี๋ยวขาขาดค่ะ พอข้างหนึ่งสุกแล้วเราค่อยกลับนะคะแล้วพอข้างหนึ่งสุกอีกก็ เวลาเรา คนๆเนี่ยมันจะรู้ในมือว่าพอหรือยังนะคะ นางจะเป็นแห้งๆค่ะ ก็จะออกมาพอดีพอดีค่ะ กรอบ กรอบมาก ขานางก็อ่อนๆกรอบกรอบแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย หากินยากค่ะ ไม่ใช่ไปเจอ ขายเกิดตามท้องตลาดนะคะ เป็นกบธรรมชาตินะคะ เป็นพลล่มโดดธรรมชาติ ไม่ได้กบเลี้ยงนะคะ พี่น้อง นางกำลังไข่ ไม่ใช่กบเลี้ยงค่ะ เป็นกบธรรมชาติ กบเลี้ยงยายเล็กไม่กินนะคะ พี่น้อง แซ่บ มาเด้อ ตาแซ่บแต่ไม่หวานว่าแซ่บเด้อ ฮาออนไม่หวาน คาออนค่ะคาออน เด็กกินได้หมดค่ะ <laughs> กินได้หมดเลย ไม่หวานมึง ผักหวานบ้านยายเล็ก ยอดงามๆค่ะ ผักหวานบ้านค่ะ ปลูกไว้3-4ต้นค่ะพอได้กินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาตัดเท่าใดยอดแฮ่งแตกหลายค่ะ พี่น้อง อืม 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 อืมสวัสดี <laughs> อร่อยอ่ะ แซ่บค่ะแซ่บค่ะ คุณซื้อหยังเนาะบัด ซ่านหยัง คุณซันใจ ใช่ไหมคะ ชื่อซัน สนใจ ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณ สนใจหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อ่านซื้อหมูบ่ค่อยถูกจักเทื่อยายเล็กเนี่ย อันไม่เรียกมาตีตูดยายเล็กแน่นะเจตุ่มเอ้ย หมูซื้อภาษาอังกฤษหมูซื้อเฉพาะนี่อ่านยากแฮงพี่น้อง ถ้าเป็นศัพท์โดยทั่วๆไปยายเล็กพอหูค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อเฉพาะนี่โอ้ยยายเล็กตกแฮง อ่านบ่ออกค่ะ อ่านมั่วๆมั่วๆมั่วๆไป อีหลีค่ะ อ่านมั่ว โอ้ยแซ่บแฮง เอาไป สบายดีค่ะ สบายดีค่ะ แสดงว่าเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ คุณมาจากลาวเหนือ ลาวกลาง ลาวใต้ <laughs> มาจากลาวอะไรคะ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อภาษาไทยอ่ะ จะเป็นแซ่บ ยา ยายา ยาค่ะพี่น้อง ป๊าดโถ ตำถั่วบักหลายหนึ่งสิเหมือนล่ะพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วล่ะ ข้าวกะเบิดล่ะ <laughs> ข้าวกะเบิดล่ะพี่น้อง โอ้ย ลืมกินมะเขือ เดี๋ยวมันสิบาปกินกันเด้อพี่น้องเด้อ มะเขืออ่อนอ่อนค่ะ มะเขืออ่อนแห้งค่ะ หวาน อร่อย เพิ่นว่าบ่ <laughs> ทะเลาะกับแมลงอยู่แถวเนี้ยค่ะ ทะเลาะกับแมลงค่ะ <laughs> หน่อไม้ กินหน่อไม้อ่อน กินหน่อไม้นิดนึง อุ้ย หวานแฮงได้ค่ะหน่อไม้ อ่ะ